ฝากฝากฝากไปถึง อ้นกับพงด้วย
ว่า
วันอาทิตย์อย่าหนีแล้วกัน
ผ่านวันนี้ให้ได้ก่อนเถอะ
อ้นนะวันอาทิตย์อย่าหนีนะถ้าหนีอืม
ขายอ้นเหรอ อ้นชอบหนีเหรอ
ใช่ ชอบตีหัวเข้าบ้านแล้วก็เจ้าพงอีกคนหนึ่งฝากบอกด้วยวันอาทิตย์เจอกัน
สองคนนี้นะสองคนนี้นะ
ใช่นะ
แค้นไหม
แค้นมากเลยครับ
โอเค
ทำคอนเทนต์อยู่ใช่ไหมในตอนนี้
ใช่
ปึ๊บ เดี๋ยว ทำ
ทำอะไรครับ
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ในตีมมุดเข้าป่าทุกทีเลยวันอาทิตย์อ้น พงอย่าลืม
เออ เยี่ยม ผลประกอบการเป็นไงครับ
ผมมาเล่นกอล์ฟการกุศลครับ
อ๋อ
ครับ
แจกจ่ายให้น้องๆอ่างเปานะ
มา เออมาเล่นกอล์ฟการกุศล
แจกอ่าง อ๋อ อ่ะอย่าเพิ่งหนีไปครับคุณคุณเป็นไงบ้างครับ
ก็พอทนนะครับแต่ว่าฝากบอกถึงสอง
อ้นอีกแล้วเหรอ
อ้นกับ เนตรนะเนตร
ไอ้พงพงไม่ใช่เนี่ยพงเออโหจำยังจำชื่อคุณลูกค้าผิดเลย
อ่าพงพงฝาก ฝากบอกสองคนนี้ด้วยวันอาทิตย์เนี่ยช่วยมาเอาคืนไปทีนึงเอ้ยมาเอา อั่งเปาไปทีนึง
โอ้เงินเหลือเยอะกระเป๋าตุงเนี่ย
วันนี้ได้มาแค่นี้ได้มาไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
โอ
ต่ำกับเป้านะ
้
ต่ำกับเป้าหมาย
<laughs>
ต่ำกับเป้าหมายแกก็
อุ้ยอ่อน ดำเลย พง วันอาทิตย์เจอกัน
อ้าวพงอีกแล้วโอ้โห คิดถึงทุกหลุมเลย พงมีปัญหาอะไรพี่หรือเปล่าพี่เขาคิดถึงทุกหลุมเลยฮะ รีบมาเลยนะ
สวยงาม
โอ้ตีเฟดแล้ว
นี่ไงมาว่าแล้วกูเข้าป่าอีกแล้วสงสัย เทนนะไม่ไม่เทนเธออะไรทั้งนั้นละ
บ่นแล้ว ถ่ายตอนบ่น ถ่ายตอนบ่น
อุ้ยจ่ายตังค์ด้วยเหรอ ฮะ ได้ข่าวว่าเสียเหรอครับ
ไม่เสียครับ นิดหน่อยเสียใจ
เออเสียเออ
อ่า
อ่าพาใครไม่พามารายงานตัว
นี่ไงผมไม่พาไง
แล้วจะไปสู้อ้นกับพงได้เหรอ
ก็
เดี๋ยวไม่พอ
ผม ผมเอาไม้หน้าสามไปด้วยไง
ครับ
อ๋อ
เอาไม้หน้าสามไปด้วยทอนมาแปดสิบแม่จากบวกมาตอนนี้กลายเป็นลบ ลบแล้ว
ลงเลยเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ประมาณยี่สิบบาทแล้วครับ
อะไรจากแบงค์ร้อยหลายๆใบเหลือเท่านี้
แต่แบงค์ร้อยยังไม่ได้แตกเลยเพิ่งแตกวันนี้แหละ
อ๋อ
แต่นี้เที่ยวต่อไปแตกแบงค์พัน
แบงค์ผมเนี่ย แบงค์ผมเนี่ยกลับคืนมาแล้ว
เออเห็นไหมล่ะเออคอนเทนต์ให้มันครบๆหน่อยนะ เวลาลง
อ่ะทำอะไรครับ
ล้างเลือดเพื่อน
ล้างเลือด
อืมเพราะเลือดคนอื่นติด ติดโทรศัพท์ผมใช้ไม่ได้
ได้ข่าวว่าเสียไม่ใช่เหรอ
ไม่เสีย ใครบอกว่าเสีย อาจจะเสียผู้เสียคน โดนพวกหนุ่มๆแล้วหลอก
เออ เหรอ เสียไปกี่ร้อยวันนี้เอ้ย
เสียไปแค่นี้เสียไปเท่าไหร่
เสียไปนิดหน่อยนายเสียไม่ถึงร้อยหรอก
ไม่ถึงร้อยเหรอ
นี่ดูแคดดี้จองมาสวยไหม
ถือว่า
สวยอ่ะ
เสียไม่ถึงร้อยถูกป่ะ
ถูก
เออเพราะเราเพราะเรารอบรอบแรกเราบวกเยอะ
มา ไม่ผ่านผมนี่ไปเจอพงกันเหนื่อยบอกไว้เลยเหนื่อย
จริงดีเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
จะได้ยกเลิกก๊วนวันอาทิตย์ไปแล้ว